สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถฝากขายสักหนึ่งคันนะฮะ นะฮะคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของแกได้เลยนะครับ นะฮะก็จะเป็นรุ่นนิสสันนาวาร่า นะฮะ ตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดแคปได้ จดทะเบียนปี สองพันเจ็ด นะฮะนะฮะในรุ่นคศ สองพันเจ็ด แต่ว่า อ่าพศจะอยู่ที่ สองห้าห้าสอง นะครับผมนะฮะคันนี้สภาพภายในก็จะ ยังพอดูได้นะครับ เบาะไม่ฉีกขาดนะฮะเบาะผ้าของเขาค่อนข้างดีมากนะครับ แต่อาจจะมีคราบเปื้อนบ้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยังเป็นตัว ห้า เกียร์นะฮะนะตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เปิดแคปได้พวงมาลัย power นะฮะแต่กระจกจะเป็นมือหมุนนะฮะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็รายละเอียดทั่วไปความเดิมนะฮะรถคันนี้ยังเดิมดีอยู่นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆยังเดิมอยู่นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดเดิมอยู่นะฮะ อ่ะนะเดี๋ยวผมพาชมแบบละเอียดนะครับ ส่วนสีสันนะครับจะต้องมีการเก็บสีทั้งคันนะฮะถึงจะสวยนะครับรถก็ได้บางอยู่นะฮะ นี่ครับ สีสันเดิมบางอยู่ ยางด้อยนะฮะทั้งสี่เส้น ยางจะต้อง เปลี่ยนนะฮะยางด้อยยางปียี่สิบสองนะฮะแต่ว่า ดอกยาง มันพวกนี้ยางตัวแม็กซิสนะฮะ ดอกยางมันเตี้ยมากนะครับได้ปีนะครับแต่ว่า มันกินไปแล้วนะครับก็พอใช้งานได้แหละนะครับแต่ว่า ถ้าจะดีมันต้องใช้ใส่ยางที่ไซส์ปกติของเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับนะฮะ สีสันเดิมบางอยู่นะฮะมีซีดพวกนี้ นี่ครับตัวสติกเกอร์กันรอยพวกนี้ยังอยู่นะครับยังเหลืออยู่ นะฮะอาจจะมีผุซุ้มนะฮะทั้งสองฝั่งมีเบียดนะครับ แชสซีดีนะครับแชสซียังดียังสวยอยู่นะครับ แชสซีไม่ผุนะฮะมีหลังคาแคลิบอยลงเล่มให้นะครับเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายก็ กันชนนะฮะยังสมบูรณ์อยู่อาจจะมีคราบสนิมบ้างนะฮะ สติ๊กเกอร์ศูนย์นิสสันยังอยู่รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะ เป็นรถมือเดียวอันนี้น่าจะเปิดต้องใช้คนเปิดช่วยนะครับนะถึงจะเปิดได้ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะเปิดฝาท้ายได้ท้ายเดิมนะฮะท้ายเดิมอยู่ เนี่ยมีผุซุ้มนะครับ มีผุซุ้มจะต้องไปเก็บสีไปปะเอานะครับท่านใดที่ยอมรับได้นะครับ นะส่วนภายในแม็กไลเนอร์นะฮะก็ยังสภาพดีนะครับแม็กไลเนอร์ภายในสวยมากนะครับ ใช้งานน้อยอยู่นะครับ ภายในไม่ได้บรรทุกแน่นอนเพราะว่าใส่แคลิบอยมาแบบนี้ทรงนี้ไม่ได้บรรทุกแน่นอนนะ สีสันจะต้องไปเก็บทั้งคันถึงจะสวยนะครับถ้าถ้าจะเลือกเก็บเป็นบางชิ้นมันก็พอได้นะครับแต่ว่า ผมว่าตีเก็บทั้งคันดีกว่าสีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ เนี่ยภายในพวกนี้ ยังเดิมอยู่นะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คทุกอย่างยังเดิมอยู่ นี่ครับเม็ดอาร์คพวกนี้ยังเดิม คอนโซลก็ถือว่า สวยอยู่นะครับผมนะฮะไม่เจาะติดเกตนะครับ นะฮะ เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลองขับด้วยนะฮะคันนี้ จะได้รู้ว่าน่าใช้ไหมนะครับพอรับได้ไหม อ่ะขอใส่ยางแป๊บหนึ่งนะฮะ พวกแคปต่างๆก็ไม่ได้ถอดนะครับ นะฮะสนใจก็ติดต่อพี่แกได้เลยเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ด้านล่างนะฮะ อย่าง book service พวกนี้ยังอยู่นะครับ book service ยังอยู่ ยังมีอยู่ครบนะฮะ book service ยังมีอยู่ครบ มีทั้งรูปเจ้าของด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแคลิบอยอ๋อเป็นกุญแจแคลิบอยนะครับเล่มเอกสารมาดูกันนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดมากมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เล่มเอกสารจดทะเบียนที่บุรีรัมย์นะครับ เป็นเล่มเดิมนะฮะพร้อมจดทะเบียนปีเดียวกันกับวันที่ครอบครองนะฮะแสดงว่ายังเป็นเล่มเดิมอยู่นะครับจัดผ่านธนชาติเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็คือ สองพันห้าร้อย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็ ตัวนะครับรับโอนเมื่อปีห้าแปดนะครับผมนะฮะ อ่ามีแค่นี้นะครับเป็นรถมือเดียว ภาษี หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ หน้าสิบแปดไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนเพราะนี่คือเล่มเดิมนะครับมีแค่นี้ นะครับ อ่ะมาดูรอบนอกกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูเครื่องแล้วก็ลองขับหน่อยนะครับ พวกนี้จะปิดประตูแรงหน่อยนะครับนาวาร่า มันเป็นเปิดแคปได้นะครับภาษีที่หกเจ็ดนะฮะ นะ ภาษีหกเจ็ด สีสันได้บางอยู่นะฮะแต่มีริ้วรอยพวกนี้ นี่ก็คือกันชนหน้าเคยเก็บนะฮะแต่พวกนี้ยังเป็นสีเดิมนี้ยังเป็นสีเดิมซีด หลังคาซีดนะครับหลังคาก็ซีดฝากระโปรงก็ซีด นะฮะ ยางกันสาดหลุดไปนะครับ ดูหูกระจก แตกนิดนึงนะฮะ เป็นกระจกธรรมดานะฮะตัวนี้เป็นกระจกธรรมดา ทีนี้เราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูเครื่องยนต์ลองขับนะสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ดูมาเบื้องต้นนะ ถ้าเครื่องเย็นๆนะฮะก็จะมีควันขาวนิดๆนะครับไม่รู้ว่า แหวนรองหัวฉีดหรืออะไรที่มีจุดรั่วนะครับช่วงจอดเครื่องเย็นนะครับแต่พอเครื่องร้อนควันขาวก็จะหายไปนะครับผมนะ ก็เครื่องยนต์มันน่าจะอายุเยอะนะครับ การใช้งานก็ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้าง สูงสูงอยู่นะครับผมนะ ขอค้ำก่อนนะฮะ ถ่ายคนเดียวค้ำคนเดียวด้วย ค้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ คันหน้าเดิมนะฮะเดิมมากนะครับ แก้มเดิมซุ้มซอกเดิมนะฮะ คานหน้าพวกนี้เดิม คานไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับนิสสันจะเป็นสีดำ อันนี้จะเป็นสีตัวรถนี้จะเป็นสีดำทุกคันนะฮะถ้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแสดงว่า คานหน้าพ่นเก็บมาแล้วนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ เวลาชัดเจนนี่คือคานเดิมนะครับ ซุ้มซอกพวกนี้เดิมนะฮะแล้วก็ไม่ขยับด้วยนะครับเพจต้องมีนะฮะนิสสันอยู่ด้านในตรงนี้ กันความร้อนอยู่ครบนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบคานพวกฝากระโปรงไม่ไร้นะครับเดิมๆนะฮะ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบพอใช้ได้นะครับนิ่งอยู่ติดง่ายอยู่นะครับมาดูกำลังอัดนะ นะครับ เครื่องตอนเย็นนะฮะเครื่องเย็นยังไม่มีไอนะฮะต้องรอดูตอนร้อนๆนะครับผมนะฮะ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นธรรมดาสำหรับเครื่องคอมมอนเร็วนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบเป็นเทอร์โบเดิมนะเป็นเทอร์โบเดิม เครื่องก็ล้างทำความสะอาดให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะ ดูหม้อน้ำนะครับ แรงม้าก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับนิสสันนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับ ได้แรงม้าถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ น้ำยาไม่ขาดนะฮะมีน้ำยาด้วยนะครับผมนะ น้ำยาไม่ขาด ก็โอเคอยู่นะครับพอได้แล้วรถคันนี้นะครับราคาไม่แรงด้วย นะครับได้เปิดแคปได้นะครับได้เปิดแคปได้พี่ชายแกตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทได้รถมือเดียวนะฮะได้เปิดแคปได้นะครับสีสันไปเก็บอีกสักหมื่นหนึ่งนะฮะ นะสีสันไปเก็บอีกสักหมื่นหนึ่งแล้วก็หายาง ชุดใหม่ใส่ แต่จริงๆอ่ะยางมันก็ ประมาณนี้นะสูงกว่านี้นิดนึงประมาณมิลนึงนะฮะยางหลังดีอยู่เพราะว่ายางถ้าถ้าใครเคยใช้ยางของ Maxxis ขอบสิบเจ็ดลายนี้ดอกยางมันไม่สูงมากนะครับผมนะฮะ ดอกยางมันจะไม่สูงมาก แต่ยางหน้าเหมือนมันกิน กินยางนะเหมือนกินยาง อาจจะมีพวกลูกหมากหรือตั้งศูนย์ไม่ได้นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาลองขับสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป แอร์เย็นนะฮะภายในแอร์เย็นจอเป็นสองดินนะครับผมนะฮะ จอเป็นสองดิน ไม่สองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ คลัตช์จะออกแข็งๆนิดนึงนะครับผมนะคลัตช์แข็งนิดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พอขับได้ ขอปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ เราเราถอยก่อนนะครับ อืม แคบหน่อยนะครับ น่าจะได้โยกหลายครั้งนะครับนี่ แรงม้าเยอะนะครับก็ถือว่า ดีนะครับแรงม้าเยอะๆแบบนี้ นะครับเหลือๆพวงมาลัย power โอเคอยู่นะครับผม ถือว่าปกติอยู่ แคบมากนะครับผม เป็น power น้ำมันนะครับผม พวกนี้ยังเป็นพวงมาลัย power น้ำมันอยู่ แอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมนะครับผมนะฮะติดต่อเบอร์แกด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อรองแกได้นะครับ นะ ต่อรองกันได้นะครับ แกชื่อเอนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้ เดี๋ยวพาลองขับนะครับ นี่ ขอรัดเข็มขัดก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้เย็นดีอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวห้าเกียร์นะครับก็เข้าเกียร์ธรรมดาเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ ยังไม่ใช่หกเกียร์ นะครับ แอร์เย็นจนหนาว นะครับนี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมแล้ว อ่า เราลองขี่ปกติธรรมดาก่อนนะครับผม โอ้วิ่งดีนะครับ ก็จะมีเสียงภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารพอสมควรนะฮะอาจจะมี โอเคนะครับต่อนะฮะ เมื่อกี้ memory เต็มนะครับตอนขับผมก็ไม่รู้เลยนะครับขับจนจะถึงเต็นท์อยู่แล้วนะครับจนกลับมานะฮะเดี๋ยวลองใหม่นะฮะลองการขับขี่ใหม่แล้วกันนะครับ นะ ส่วนการขับขี่เมื่อกี้ที่ได้ลองขับขี่นะครับนะฮะ ช่วงล่างพอได้นะครับศูนย์ได้อยู่นะครับแต่จะมีเสียงนะเครื่องยนต์เข้ามาในห้องเครื่องนะฮะ น่าจะเป็นพวกซีลยางต่างๆน่าจะรั่วนะครับแล้วก็ทำให้เสียงจากเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสาร ส่วนตัวรถการขับขี่พอได้นะครับแต่รู้สึกกระพือนิดนึงต้องไปเช็คช่วงล่างเพิ่มเติมนะครับว่าเกิดจากอะไรนะฮะ power ใช้งานค่อนข้างแม่นยำนะฮะ อัตราเร่งดี อัตราเร่งนี้ผมลองกดคันเร่งนะ วิ่งดีเลยนะฮะค่อนข้างวิ่งดีมากนะฮะ แต่ช่วงล่างรู้สึกกระพือนะฮะต้องไปแก้ไขหน่อยนะครับ ต้องไปเช็คช่วงล่างแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ เกียร์ใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับไม่หลวมแน่นทุกเกียร์นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ นะเกียร์ดีแล้วก็ท่านใดที่สนใจคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะพี่พี่ชายแกเปิดไว้แค่นี้นะครับสนใจก็ต่อรองแล้วก็นัดดูรถได้นะครับนะฮะ แกก็ฝากไว้ที่ผมนะครับนะฮะ อ่านะครับประมาณนี้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อด้านล่างได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาไปเก็บปรับสภาพเอานะครับหรือว่าจะให้แก เก็บงานให้เก็บสีให้ก็ลองคุยราคากันดูแล้วกันนะครับ นะครับผมก็รีวิวให้ได้ประมาณนี้นะครับ ตามสภาพนะครับ นะฮะเอาความละเอียดนะครับ ถ้าดีก็ ต้องบอกว่าดีนะครับถ้าจุดไหนไม่ดีเราก็ต้องแจ้งนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับผมนะฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ